ก็สวัสดีกันด้วยทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมมิมิกากิอะไรสักอย่างเนาะ ก็เป็นเกมแคะหูบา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 อะไรอย่างเนาะก็อย่าไปสนใจตรงนี้มากแล้วก็มาซูมให้มันถึงสุดก็ไม่ให้เห็นมันอย่างอื่นเนาะก็มาเล่น ในDead or Alive อะไรอย่างเนาะก็ ลดเสียงนิดนึง วันนี้ก็มาอยู่ในเกมเว็บอีกกันอีกแล้วทุกท่านหลังจากที่ เพิ่งเล่นMinecraft ซีซั่น1เสร็จก็มาเล่นมิมิกามิ Dead or Alive กันเลย เคลียร์สตาร์ทกันเลย60วิเท่านั้นอ้ออ้อ ต้องแคะให้มันได้ แคะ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  โอ้โหเสียงดังไปแล้ว ดูตามมันก่อนแบบ โอ้โห แคะให้มันไม่ตาย แคะแคะ แคะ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  โอ้ยเสียว เสียวอ่ะ โอ้ย500กว่าคะแนนแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ใส่เข้าไปเยอะโอ้ย อีกแล้วท่าน โอเค กดเซนเลยมันเล่นสักหลายๆรอบนะ เอาไหม โอ้ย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  โอ้ให้ตายสิ เกมนี้ก็ไปหากันได้เนาะอยู่ใน hdgame.net เนาะ ก็ชื่อก็อยู่ในทีมเนาะมิมิกามิ ใช่ไหม มิมิกากิอะไรสักอย่างเนาะ พาหน้าอะไรดี พาหน้าเราอยากเล่น Happy Wheel ในคอมมาเล่นในคอมดีกว่าพาหน้า Happy Wheel ในคอมเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันได้เลยนะทุกท่าน Happy Wheel ในคอม ก็คงจะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ 1,000 แล้ว 1,000 กว่าคะแนนแล้วทุกท่านโอ้ 2,000 แล้ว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  โอเคนะทุกท่าน เดี๋ยวค่อยแล้วกันอีกนิดนึงอีกสักหลายๆตาเลยจ้ะ โอ้ยโอ้ โอ้สบายจริงๆใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม สบายจริงๆสบายจริงๆโอ้เลือดออกมาเลยโอ้สบาย สบายมากเลือดออกมาเป็นสายเลย เย้ ใช่ไหมล่ะทุกท่าน เฮ้ย มันบอกมันสบายจริงๆไอ้ตายเสีย ใส่เข้าไปลึกๆ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ทำไมถึงต้องนั่งแคะหูด้วยในตอนคืนด้วยเออมีพระจันทร์ด้วย พระจันทร์กับดาว พระจันทร์กับดาว โอ้ได้0 คะแนนอีกแล้วทุกท่าน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรกับเกม Mimikaki Dead or Alive กันมากเนาะก็เล่นได้แค่นี้นะทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยทุกท่าน เพื่อคลิปหน้าเราจะได้มาเล่น Happy Wheel ครับคลิปหน้าเป็น Happy Wheel เนาะ ก็ขอลาไปก่อนทุกท่าน บ๊ายบาย